ก็เมียมันมาดูมันเลยเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เอิญมึงเอาไปสามแล้วนะ ไอ้ป๊อปมึงเอามันดิป๊อป
สนามที่สองนะคะ ยี่สิบสามปีหญิงค่ะ ซี เอ็ม ยู และผู้รู้ออกไหนลงสนามได้เลยนะคะ
ประชาสัมพันธ์ค่ะ รุ่น ยี่สิบสาม ปีชาย ทีมอรุโนไทยบีและทีมเดอะเซนิฟค่ะ ขอให้มารับใบส่งรายชื่อด้วยค่ะ ยี่สิบสาม ปีชาย ทีมอรุโนไทยบีกับทีมเดอะเซนิฟขอให้มารับใบส่งรายชื่อด้วยค่ะ ค่ะในคู่ต่อไปค่ะสนามที่หนึ่งค่ะจะเป็นการแข่งขันในรุ่น สิบแปด ปีชาย ระหว่างทีม White AEG กับทีม Asia Arena B ค่ะนักกีฬาทั้งสองทีมเตรียมตัวและ standby รอเข้าสนามที่หนึ่งได้เลยค่ะ
ไอ้ไม้มึงไม่ลงมา ไอ้เหี้ยก้าวได้เดี๋ยวไอ้ เอาก็ ไอ้นี่อยากพร้อมมันเนี่ย รอหน่อยดิ ไปอะไร ไม้โชว์ลายไม้โชว์ลาย มาครับจัดเลย ทีมนะครับ นี่ฮาวนี่ฮาว ให้ทันตารวมกันอะประมาณ นานอยู่อะ ข้างบนพวงไม้ นาวิ เอา โอ้ยโดน
เมาหรือเปล่าอ่ะ คนไทยอย่าเมาอ่ะ
เดี๋ยวเลยเอาสวยเลยอ่ะ ไม่ได้
มันบอกให้เขาก่อน